กราบสวัสดีจ้ะพี่น้องวันนี้ก็พอกันเข้าช่องรินสาวอุบลจ้ะพี่น้องจ๋า ตอนนี้สลิน อยู่บอนเด็กงานพี่น้อง มาถมถนนพี่น้องเห็นบ่เนี่ย มาถมไรถนนเขาจะขยายถนนนะพี่น้อง เนี่ย จะขยายไรนะพี่น้อง เดี๋ยวจะขยายไร ขยายขยายถนนออกให้ออกเป็นสี่เลนครับพี่น้องจ๋า เมื่อนั้นก็มาลอก มาลอกมาเอาเสาออก มาเอาป้ายอ่ะ ป้ายมาไล่ป้ายออกนะพี่น้อง ป้ายข้างโค้งป้ายบอกทางแล้วก็มาเอาอันเสาไฟฟ้าออกพี่น้องปานิกา เบสพี่น้องยังขอเพิ่มยังก่อน เป็นถนนเนี่ย มาบดมาอาดก่อนแล้วกันตอนนี้กำลังจะเอาหินลงพี่น้อง กำลังจะเอาดินลง เอาดินลงก่อนแล้วก็จะให้เขามาเช็คว่าความแน่นมันได้บ่นะพี่น้อง ไปเบิ่งกระทั่งปุ๋ยกับพี่น้องจ้า พี่น้อง ตอนนี้กำลังปรับดินสั้นที่อัน ที่ที่อะไรบ่หูจัก <laughs> กำลังปรับดินอยู่จ้ะพี่น้อง ปรับดินแล้วก็สิ บดอัดแล้วก็สิมิดสมิกมิกใส่น้ำบดอัดให้มันแน่นแล้วก็สิให้อัน ให้พี่ให้เพิ่นมาอัน มาตรวจความแน่นของหินของดินนะพี่น้อง ฟังนี่แล้วแล้ว เนี่ยฟังนี่แล้วแหละจ้ะพี่น้องนี่ สลินอยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์เด้อพี่น้องเด้ออยู่กุยบุรีเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยท่านี้เฮ็ดแล้วแล้วจ้ะพี่น้องเหลือแต่ ว่าบดอัดแล้วก็เอาหินลง เอาหินแบบนี้หินหินหน่อยๆลงพี่น้องแล้วก็บดอัดแน่นๆแล้วก็จั่งสิเสริมอัน ถนนให้เป็นสี่เลนจ้ะพี่น้อง นี่ธรรมชาติดีอยู่พี่น้องดีอยู่เฮ็ดอยู่กรุงเทพอยู่ ธรรมชาติน่าอยู่พี่น้องอยู่นี่ แต่แดดแห้งไปแน่ก็ใส่หมวกใบหนาเอาพี่น้องเนาะ ใส่หมวกใบหนาเอา โอ้ย ห่อนหลายมื้อนี้ก็จะเฮ็ดคลิปอันที่สองส่งเด้อพี่น้องเนาะบ่เฮ็ดมาสองเดือนก็สิพยายามส่งอาทิตย์ละ สอง สองคลิป สามคลิปไปพี่น้องต่ออาทิตย์หนึ่งเนาะเพราะว่าอา YouTube เพิ่นเพิ่นบ่ได้ว่าให้เฮ็ดซุมื้อเนาะพี่น้องเนาะ หรือเราขยันเราลงซุมื้อก็ได้พี่น้อง ตอนนี้คนงานก็มาเฮ็ดมีรถเกรดมีรถ แมคโครมีรถน้ำมาเตรียมตัวของรถบดอยู่พู้นไกลๆของรถบด รถบดคันสีส้มอยู่ไกลๆพู้น แต่ตอนนี้บ่ทันได้ใช้รถบดจ้ะพี่น้องก็สิ ลงหินแล้วพู้นล่ะ ลงลงดินแหมมันหินลงดินแล้ว ก็บดอัดจั่งจั่งสิได้ใช้รถเกรดพี่น้อง เฮ็ดงานกลางแดดก็มีทั้งฝุ่นมีทั้งแดดพี่น้องเนาะหลายอย่าง ดีแต่มีลมพี่น้องมื้อนี้ ดีแต่มีลมอยู่ ลมก็บ่ค่อยแรงกลัวว่าเขาว่าลมสิมาช่วงบ่ายเขาว่า ลมจะพัดช่วงบ่ายๆว่าซั้น นะคะเบิ่งว่าบ่ายสิมีลมบ่นี่ แต่ว่าก็เริ่ม ใบไม้เริ่มติงแล้วพี่น้องจ๋า ตอนนี้รถเกรดกำลังทำงานพี่น้อง กำลังเกรดปรับ ปรับดินอยู่แต่ว่าแล้วล่ะท่ารถสิบล้อมาดำมาดำดินจ้ะพี่น้องจ๋า ท่ารถสิบล้อมาดำดินอยู่ ตอนนี้รถสิบล้อมาแล้วพี่น้องสลินไปโบกรถก่อนพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องงานของสลินที่มาเฮ็ดอยู่ประจวบแต่ว่าดีที่ว่ารถบ่หลายจ้ะพี่น้องบ่คืออยู่ที่ว่าที่อยู่กรุงเทพเนาะพี่น้องเนาะ อยู่กรุงเทพรถหลายแรงจ้ะพี่น้องจ๋า ถ้าอยู่กรุงเทพพี่น้องเนาะ มาเอามาเอาวิวพี่น้องมาเอาวิว ถ้าอยู่กรุงเทพนั่นบ่อยากเว้าถึงเด้อพี่น้องเนาะ รถหลายแรงบ่ได้นั่งดอกบ่ได้เข้าร่มดอกบ่ได้นั่งดอกอยู่กรุงเทพก็บ่มีกกไม้บ่ได้เข้าร่มพี่น้องอยู่นี่ยังมี ยังมีร่มไม้ธรรมชาติก็หายใจดีกว่ากรุงเทพเด้อพี่น้องกรุงเทพนั่นสลินอยู่แคมป์ที่ว่าอยู่บางแคพี่น้องเนาะ นอนปวดหลังปวดเอวพี่น้องจักเป็นหยังบ่รู้จักคือกันปวดหลังปวดเอวตื่นมาก็บ่สดชื่นเด้อพี่น้องแต่ว่ามาอยู่นี่นี่สลินนอนเต็มอิ่ม นอนเต็มอิ่มตื่นขึ้นมาบ่ปวดหลังบ่ปวดเอวเด้พี่น้องโล่งโล่งพี่น้องจ๋าอาจจะเป็นที่การอยู่การอาศัยก็ได้พี่น้องเนาะหรือว่าเป็นอันที่ว่าอากาศนำพี่น้องเนาะอยู่นี่มันอากาศมันโล่ง อากาศโล่งสดชื่น เออภูเขาก็มีให้เบิ่งพี่น้องนะ ภูเขาก็มีให้เบิ่ง แล้วธรรมชาติก็ดีพี่น้อง มลพิษก็บ่หลายเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าคุณมีภูเขาพี่น้องเห็นบ่ นู่นภูเขาเด้อพี่น้องนั่นน่ะภูเขา ภูเขาสามร้อยยอด อืม ภูเขาสามร้อยยอดจ้ะพี่น้องถนนเส้นนี้ไปอัน ตัดไปอัน อุทยานเขาสามร้อยยอดจ้ะพี่น้องไปไปได้ตัวนี้ทะลุไปได้ แล้วไปอันทาง ไปได้หลายทางมันทะลุกันได้หลายทางเพราะว่าทางเส้นนี้ไปมันมันจะไปออกไปเลียบทะเลพี่น้อง เลียบทะเล เลียบทะเลไปทะลุพูนบ่อนงบ่อนอกก็ไปได้พี่น้องไปปรานบุรีก็ไปได้ไปปากน้ำปราณไปหัวหินไปเส้นนี้ก็ไปได้แต่ไปคนละฝั่งพี่น้องจ๋า เออ รถก็บ่หลายดอกครับพี่น้องรถก็ นี่ล่ะ ห่างๆ แต่ว่าก็ ยามมันเราดำดินเราก็ต้องโบกเนาะพี่น้องเนาะเป็นหน้าที่เรา เป็นหน้าที่ของเราเราเราก็ต้องโบก โอ้ย ดีแต่มื้อนี้ฝนบ่ตกครับพี่น้อง ดีแต่วันนี้ฝนบ่ตกคันฝนตกแล้วมึงเอ้ยแต่ว่ามืดมาแล้วพี่น้องนี่เห็นบ่ เริ่มมืดมาแล้วพี่น้องนี่เริ่มมืดมาแล้ว มื้อนั้นมื้อก่อนนี่ มื้อก่อนนี่เปียกบอดยอดพี่น้อง <laughs> เซริน อัน เฮ็ดอยู่ฝั่งทางพูนพูนพูนผมเป็นฝั่งทางนี้ไง บัดนี้ฝนมา มาแบบบ่มีแบบว่า ลมบ่มีลมบ่มีอิหยังเลยพี่น้องมาบึ้มมาโลดเปียกบอดยอดเลยเม็ดบักใหญ่หนึ่ง ดีแต่มันตกตอนสามโมงครึ่งเจ้าลิงก็เลยกลับแคมป์อาบน้ำบ่ออกมาหางานอีกเลย <laughs> ว่าออกมามันก็เละเนาะพี่น้องเนาะอือ เละเฮ็ดงานบ่ได้ล่ะฝนมันตกเพราะว่าดินน่ะมันเป็นดินเหนียวถ้าถูกน้ำมันเละเลย นี่พี่น้องอากาศโอ้ยอากาศดี อากาศธรรมชาติมากเลย อยากจะอยู่แบบนี้ไปนานๆพี่น้องเนาะ อยากจะอยู่อากาศแบบนี้ไปโดนๆ แถวบ้านเขาที่บ่มีเนาะเฮ็ดถนนเนาะคือบ่ไป เขาว่าไปประมูลแถวบ้านเขาอยู่บนเนาะพี่น้องเนาะ เสียงก็สิดังแน่พี่น้องเด้อเพราะว่าเฮ็ดงานเฮ็ดงานไปนำถ่ายคลิปไปนำค่ะ สลินก็สิพยายามส่งคลิปเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อที่ให้กำลังใจสลิน สลินก็ดีใจหลายอันที่มีหมู่เข้ามารับชมที่มีหมู่มาคอมเมนต์เด้อพี่น้อง แล้วสลินก็สิเริ่มลงคลิปเรื่อยๆล่ะครับพี่น้องสิพยายามเอาให้มันผ่าน อีก พันสี่ ชั่วโมงพี่น้อง ย้านถึกฮอดเดือนกรกฎาก่อนย้านมันหักไปอีกอยู่พี่น้องเนี่ยอืมเฮ็ดมา สี่ห้า ปีแล้วบ่ผ่านจักเทื่อเพราะว่าสาวรินบ่ได้มาจริงจังกับตรงช่องนี้หลายนะแต่ว่าเราก็อยากผ่านเดะเราก็อยากเป็นยูทูบเบอร์เนาะพี่น้องเนาะอยากเป็นยูทูบเบอร์อยากมีรายได้อืมอยากลองมีรายได้ทางยูทูบเบอร์เบิ่งจั่งซี้นะว่าสิได้รายได้ดีบ่ถึงเราจะบ่มียอดวิวก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดไปเพื่อเราเกิดเรากำลังสร้างตัวตนคือกันเนาะพี่น้องเนาะสร้างตัวตนเดี๋ยวคนก็รู้เองแต่ตอนนี้คนก็เริ่มเข้ามาหาสาวรินหลายเด้อพี่น้องก็ถามว่าเออเจ้าคนบ้านนี้บ่บ้านนี้บ่เออเริ่มถามล่ะสาวรินก็ว่าเออแม่นสาวรินคนบ้านนี้ล่ะจ้าว่าซั้นเคยเห็นแต่ก่อนเพิ่นว่าเดะสาวรินอยู่อั่นบ้านอยู่ซอยบ้านหนองไหลเด้อพี่น้องเด้อเอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวรินนี่ก่อนนะคะพ้อใหม่คลิปหน้าค่ะสบายดี